สวัสดีค่ะ มากินลาบงัวยามค่ำนำกันเด้อพี่น้อง ยายมงกำลังสิลาบงัว นี่ค่ะลาบงัวลาบงัวแบบฟัก ลาบให้สิเหนียวๆจักหน่อยค่ะ ใส่เพี้ยขมๆกับใส่ดีใส่เลือดค่ะ ก็มีผักไว้ให้กินกับนำค่ะ
มดกัดโอ้มดกัดมดกัด
แป้งใส่
น้องดาวสอ ใช่ไหม ใจเย็นดีกว่า เห็นพี่ดาวเหนือไหม เดียวเห็นพี่ดาวเหนือไหม บอกว่าหน่อย
ซอยหอมซอยพริกเสร็จแล้วค่ะ ลงมือคน
เว้าเป็นเว้าเก่งก็ได้
อันดับแรกกับเพียลงไปเลยค่ะ
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
เพียนี่อุ่นกองแล้วก็อุ่นสุกแล้วค่ะ
ไหนดูแล้วมะนาว ใช่มะนาวใหญ่
เลือดค่ะ
นี่ไง
ดีงัวลงไปพร้อมค่ะ พริกป่นลงไปค่ะ ข้าวคั่วค่ะคั่วใหม่ๆค่ะ ใส่เกลือลงไป ผงชูรสลงไปด้วย
โอ้
โอ้มันโลจานดอกมันยังดอก น้ำปลาค่ะ หอมแดงค่ะหอมแดงหั่นซอย พริกหั่นซอย ต้นหอมลงไปเลยค่ะ
ครับ ไปไหน
ชิมรสค่ะ เติมน้ำปลาพี่น้อง ดีงัวลงไปค่ะบ่ขมปานใด เพิ่มความขมลงไปอีกค่ะ
ถ้าเป็นงูอย่าไปจับมันเลย อะไรน้ำเปื้อนอย่าไปใกล้มัน
เพิ่มข้าวคั่วลงไปอีกค่ะ
น้ำ
แล้วละพี่น้องวันนี้มากินข้าวแลงนำกันเด้อ
เขาไว้กิน มันจะเปียกเท้า
ชิมอีกรอบค่ะ
ต้องล้างก่อนเรียกมันหน่อย
แซ่บแล้วพี่น้อง
เรียกมันเจียว
ตักใส่ถ้วยจานเลยเด้อค่ะ
ยายเรียก
ตักใส่จานได้เลย
ครับผมคุณพ่อ ครับผม เบิ่งแมวบ่เห็นและไปแมว
มันแกะได้ไหมเนี่ยมันกินได้ไหมเนี่ย
กินได้
ได้พวกเอามีดปาด
เดี๋ยวแล้วค่ะ
เหลือจะกินเหรอเหลือจะกินเหรอ
ให้ยายลา
แถมลูกโดดด้วยค่ะ
เหลือจะกินเหรอ กินไหม
ไม่กินมันเปรี้ยว
ได้
มันเปรี้ยวหวานน่ะ
เสร็จแล้วเรียบร้อย
จะมันเปรี้ยวแล้วจะแกะทำไม
มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน
จะแกะ
เอาไว้
เด้อ
จะแกะให้เป็นอย่างนี้
นี่ค่ะ
ปาดครึ่งเหรอ
แต่
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่
อย่างนี้เลยเหรอ
ลาบงัวแขนๆค่ะลาบงัวฟักแขนๆเหนียวๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วมาเด้อกิน
อย่างนี้เหรอ
ใช่
นำกันเด้อค่ะผักหลายๆอย่างค่ะ
โอ้ my god
เว้ย
หลงสิเว้าไทย
นี่ไง
<laughs> หลานเว้าไทย
มันกินได้ไหมเนี่ยมันไม่เปรี้ยว
คลิปนี้ยายมง ก็เสร็จเรียบร้อยก็ขอจบคลิปซ้ำนี้เด้อค่ะ
เปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวไหม
สวัสดีค่ะ
ให้ยายลาเนี่ยปาดออกก่อนนะ